นี่ครับลูกค้า จังหวัดสระบุรีครับนี่ครับ ซื้อมาตัดหญ้าครับหญ้าสวนครับ ครับใส่ใบดันพร้อมนะครับคูโบต้าครับดูครับตัดงานดีครับ ผู้หญิงขับเองเลยครับตัดเองเลยครับ แจ๋วครับคูโบต้า เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นครับพวกนี้นะครับแล้วก็ใส่ใบดันกับหางตัดหญ้าต่างหากครับ ไว้ดันสิ่งของดันอะไรดีครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับทางร้านเรามีให้บริการอีกหลายคันเลย ครับ การทำงานครับละเอียดครับ นี่วิ่งจู๊ดเลยครับ อันนี้แบบไปแบบช้าๆครับค่อยๆไปครับ ดูการตัดหญ้าครับ นี่ครับดูหญ้าครับ แป๊บเดียวครับเนี่ยตรงนี้นี่ไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จแล้วถ้าขี่เก่งๆเนี่ยแป๊บเดียว ขี่เก่งๆนี่5 นาที ครับอันนี้ลูกค้าเพิ่งลองนะครับเพิ่งลองขับนะครับครั้งแรก ยังขับได้ครับสบายครับ